สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งทางภาครัฐได้มีการปรับเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ก็เลยทำให้มีหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าจะยังคงได้รับอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ได้เพิ่มขึ้นไหม ได้เร็วขึ้นหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินผู้สูงอายุประจำเดือนตุลาคม 2566 ตรงนี้เราสามารถรอรับเงินเข้าบัญชีได้เลยในวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งสำหรับการปรับเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุก็เลยทำให้หลายๆคนสับสนว่าเงินผู้สูงอายุในเดือนตุลาคม 2566 จะเข้าบัญชีวันไหนกันแน่ โดยล่าสุดก็ได้มีการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเงินผู้สูงอายุเดือนนี้จะเข้าบัญชีให้ในวันที่ 10 ตุลาคม 2566 โดยแบ่งจ่ายตามลำดับขั้นอายุนั่นก็คือ 600 ถึง 1,000 บาท ซึ่งผู้ที่ได้รับเงินผู้สูงอายุอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางภาครัฐกำหนด โดยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรอบใหม่ได้มีการปรับเกณฑ์มาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 โดยเปลี่ยนมาจ่ายตามลำดับขั้นบันไดอายุ ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทุกวันที่ 10 ของแต่ละเดือน แต่ถ้าหากว่าวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดใดๆ ก็จะทำการโอนให้ก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เงินผู้สูงอายุจะยังคงเข้าให้ในวันที่ 10 เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ และก็จะยังคงได้รับเหมือนเดิมคือผู้ที่อายุ 60-69 ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาท ถ้าอายุ 70-79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท 80-89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท และถ้าอายุ 90 ปีขึ้นไป ก็จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ โดยเงื่อนไขการรับเงินของผู้สูงอายุก็จะต้องสัญชาติไทยอายุ 60 ปีขึ้นไป มีชื่อในทะเบียนบ้านตามระเบียบการปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่มีรายได้หรือรายได้น้อยไม่พอยังชีพ ตามระเบียบของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนะคะ ส่วนสำหรับกรณีที่ภาครัฐมีการปรับเกณฑ์เบี้ยยังชีพใหม่ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม นั่นก็คือหากมีการปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตามมติคณะรัฐมนตรี ให้มีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณเดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไป หากผู้สูงอายุไม่มีวันและเดือนเกิด ให้พิจารณาวันและเดือนเกิดตามมาตรา 16 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ นั่นก็คือหลังจากที่มีการปรับเกณฑ์เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรอบใหม่ ก็เลยมีการกำหนดระบุในข้อที่ 9 เอาไว้ว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ได้รับการอนุมัติ ให้ปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตามมติคณะรัฐมนตรี ณ เดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไปอย่างเช่น ถ้าหากอายุครบ 80 ปีในเดือนมกราคม 2567 จะสามารถรับเบี้ยเลี้ยง 800 บาทได้ทันที ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยไม่ต้องรอเบิกงบปีถัดไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้กลุ่มผู้สูงอายุสามารถรับเงินได้เร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งจากเดิมนะคะ สมมุติว่าถ้าเรามีอายุครบ 80 ปี ในเดือนมกราคม 2567 ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เราก็จะยังคงได้รับ 700 บาท และเราจะต้องได้รับเบี้ยเลี้ยง 700 บาทไปจนถึงเดือนตุลาคม 2567 เราถึงจะได้ปรับเป็น 800 บาทนะคะ เพราะว่าจากเดิมเขาจะมีการปรับให้ทุกเดือนตุลาคมนั่นเอง แต่เริ่มตั้งแต่ตุลาคมนี้นะคะ หากว่าใครมีอายุครบเกณฑ์ปุ๊บเดือนถัดไปนะคะ ก็จะปรับทันทีอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราอายุครบ 70 ปีในเดือนมกราคม เราก็จะได้ 700 บาทในเดือนกุมภาพันธ์เลย หรือถ้าหากว่าเราครบ 80 ปีในเดือนเมษายน เดือนพฤษภาคมเราก็จะได้รับ 800 บาทเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นมติครม.ที่มีการปรับใหม่ทำให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นได้รับเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีของกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งจะต้องนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ และตอนนี้นะคะก็ไม่ต้องกังวลใจว่าจะยังคงได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเปล่า เพราะว่าทางอปท.ได้รับเงินโอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตุลาพฤศจิกาและธันวา เพราะฉะนั้นยังไงแล้วทุกวันที่ 10 ของแต่ละเดือน กลุ่มผู้สูงอายุรวมทั้งกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้พิการด้วยนะคะ ก็จะยังคงได้รับเงินเบี้ยยังชีพตรงนี้ค่ะสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ